ต้นนะครับ
ครับผมเหล็กขึ้นรูปเกียรติไพสนธ์ครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัด
ร้อยหนึ่งครับ
ครับผมก็มาสอบเป็นไง
ก็ขาดครับ
ขาดมามาขาดพอๆกันทั้งคู่เนาะ
ใช่ครับ
นะแล้วเราคุมมากี่โลร้อยหนึ่งตอนนี้
โลหนึ่งครับ
โลหนึ่งสบายๆเลยนะเราซ้อมอยู่ที่ไหน
แสงมรกตครับ
ผู้บังผู้ซ้อมตอนนี้มีใครช่วยบ้าง
ก็มีแทนคุณแล้วก็มี อ่าพลอยทวีศักดิ์ครับ
อ่าก็ที่ชกวันนี้นะช่วยกันนะเก็บตัวมากี่วันเนี่ยทั้งหมดเลย
ผมมาหกอาทิตย์
อ่ะเท่าไหร่นะ
หกอาทิตย์
เอาหกอาทิตย์ก็ประมาณเดือนกว่าเลย ทำไมถึงหายไปเป็นเดือนเลยล่ะ
ก็ทีแรกว่าจะชกทีแรกได้ได้รายการวันที่ยี่สิบห้าแล้วก็ถอนไว้ก็เลยมามาชกวันที่หนึ่งครับ
อ่า อ่าก็พอขยับไปคิดว่าพร้อมยัง
ก็เลยซ้อมต่อครับ พร้อมครับ
พร้อมเลยนะพรุ่งนี้ต้องเจอใครครับ
วันนี้เจอเก็บตกครับ
อ่าเคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายังไง
ก็ศึกษามา
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
หมัดครับเดินครับ
อืมเป็นไงเจอมวยบู๊อย่างนี้เราวางเกมวางแผนไงอ่ะ
ก็จะ ยกแรกก็จะฝีมือ
อืม
รอจังหวะไปก่อนครับ
อ่าก็พยายามไม่มั่วเนาะ
ครับ
แล้วล่าสุดเราชกที่ไหนครับ
ยกที่นี่ครับ
อ่าเป็นไงวันนั้นเราไปแพ้
ไปแพ้คะแนนเด่นอะไรแก่ครับ
อืมไปเกิดอะไรขึ้นนะพอเจอเขาจับแล้วมันยังไง
ว่าปลายยกสี่พอไปโดนเข่าตรงนี้ตีมันหมดไปครับ
เออจะไปยุบเลย
อ่าหมดเลยครับ
อ่าแต่พรุ่งนี้ไม่มีเข่านะ
ใช่
มีแต่หมัดกับแข้งนะ
ครับ
หนักกว่านะเนี่ย หรือว่ายังไงเราไม่ชอบเข่าอยู่แล้ว
ก็ไม่ชอบเข่า
เออนะแต่ถ้าเจอมวยทรงเตะต่อยนี่เป็นไง
ก็ฝีมือได้
ก็ได้เลยเนาะเราอายุอะไรแล้วครับ
สิบแปดครับ
คนจังหวัด
เพชรบุรีครับ
ไปปล่อยกิโล
ประมาณสี่เจ็ดสี่แปดครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยบู๊ครับ
อาจจะซ้ายหรือขวาสูงร้อย
ขวาครับ ร้อยหกสิบครับ
ชกมวยทั้งหมดประมาณ
ยี่สิบเอ็ดครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์เหล็กขึ้นรูปนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ